เป็นหุ้นกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน มันมี back ที่เป็นอสังหา back อีกทีหนึ่ง
ผลตอบแทนยังไงนะครับ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายทุก สาม เดือนครับ
ครับ มูลค่าโครงการทั้งหมดของ Altitude ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
Ongoing ทั้งหมด หมื่นสี่พัน ล้านครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
หุ้นกู้ที่ไม่มีประกัน ก็คือกู้อ่ะขอยืมเงินมาไม่มีประกัน เชื่อฉัน เชื่อเครดิตฉันครับกับหุ้นกู้ที่มีความประกันคือขอกู้เงินและเอาสินทรัพย์ไปประกันด้วยนะครับอย่างเราเอาที่ดินเกือบจะติดคูเมืองเชียงใหม่ไปประกันด้วย เราซื้อมา สิบหก ไร่เป็นของ Altitude แล้วเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในที่ว่างอยู่ตรงนั้นนะครับ วัตถุประสงค์การใช้เงินเนี่ยมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกสำคัญที่สุดคือเอามาลงทุนในโครงการระหว่างพัฒนาสู้กับ Big Top Site ได้ อันที่ สอง คือว่าสำรองไว้สมมติในกรณี worst case เกิดอะไรขึ้นในปีหน้า ส่วนสุดท้ายนะครับผมเราก็อาจจะไปใช้คืน bridge finance นะครับซึ่งไม่เยอะครับที่อยู่บนที่ดินที่มีอยู่แล้วนะครับผมเมืองไทยคือประเทศแรก ๆ ที่น่าจะมาลงทุน
เออทำไมทำไมเขามองมาที่ประเทศไทยครับ
หนึ่งคือระบบ finance เมืองไทยเนี่ย financial ระบบแบงก์เมืองไทยเนี่ยแข็งแรง เมืองไทยมันเป็น destination ที่น่าอยู่มาเมืองไทยเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่ม retirement หรือชนชั้นกลาง ผู้ประกอบการระดับกลางเนี่ยมาเมืองไทยเยอะมากบริบทของการเดินทาง flight flight ประเทศไทยอ่ะจะบินไปประเทศไหนก็มีวันละหลายๆ flight นะครับมี flight ที่ดีมี infrastructure ความน่าอยู่ที่ดี โรงเรียนนานาชาติดี โรงพยาบาลก็ดีดีหมดแล้วก็ถูกความไม่แน่นอนคือความแน่นอน การลงทุนทุกอย่างเนี่ยอะไรที่ว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้ นี่พูดแบบตรงไปตรงมา แต่สิ่งหนึ่งที่จริงแท้แน่นอนที่สุด และไม่สูญหายไปไหนคือโลกครับ
ครับ
และอะไรที่ที่ผมหมายถึงมันก็คือ real estate ครับคือ real estate ครับมันจะคือที่ดินคืออสังหาใดก็ตาม ถ้ามัน back โดยอสังหาคุณก้อง ถามว่าหุ้นลงอสังหาก็ยังอยู่ เรามองว่าถ้ามี real estate back อยู่แล้วเนี่ยนอนหลับได้ว่าเงินต้นไม่หายไปไหน
นี่นี่นี่ขอต้อนรับสู่ KongStory ครับ วันนี้ครับวันนี้มาขอคุยเรื่องการลงทุนในบอนด์หรือในหุ้นกู้อสังหาริมทรัพย์ครับ เพื่อนๆที่ลงทุนในหุ้นทุกๆคนครับ ตอนนี้ความคลุมเครือมองไม่ออกว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรมูลค่านี้ก็ลงเรื่อยๆนะครับ การที่เราจะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องเคลื่อนย้ายเงินไปไว้ในที่ที่มันปลอดภัยอุ่นใจ แล้วก็สามารถที่จะนอนหลับได้ครับ วันนี้ขออนุญาตพูดคุยเรื่องหุ้นกู้ของ Altitude ที่มีอสังหาริมทรัพย์ back นะครับ จะเป็นอย่างไรมั่นคงปลอดภัยขนาดไหนอยู่เป็นเช่นไร ไปคุยกับพี่เอส ซี อี โอ ของ Altitude นะครับ พี่เอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งนะครับ และเรานั่งกันอยู่ที่นะครับ Altitude Head Office สาทรชั้นอะไรครับเนี่ย
สิบหก ครับ
ชั้น สิบหก นะครับ ก็ต้องขอบคุณทราบว่าพี่เอสยุ่งมากๆ มาที่นี่แห่งนี้แล้ว Altitude คืออะไรครับ
Altitude คือบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับผม ทั้งรูปแบบของบ้านและคอนโดมิเนียม แบรนด์ Altitude เนี่ยเราเริ่มใช้ตั้งแต่ประมาณสัก เจ็ด ปีที่แล้วนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็พัฒนาอสังหามาแต่ภายใต้แบรนด์อื่นๆนะครับจนที่เรา
ครับ ครับ
success มากในแบรนด์ Altitude สามย่านจุฬาแล้วก็เริ่มใช้แบรนด์นี้
คุณเอสอยู่ในวงการอสังหามานานขนาดไหนครับ
สิบเก้า ปีครับ ผมจดจัดตั้งบริษัทตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด
ครับ ซึ่งตอนนี้บริษัท Altitude ของเราชื่อเต็มๆว่า
Altitude Development ครับ
ช่วยบอกให้หน่อยนะครับ มูลค่าโครงการทั้งหมดของ Altitude ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
Ongoing ทั้งหมด หมื่นสี่พัน ล้านครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท และสำคัญที่สุดนะครับ ทุกธุรกิจฮะเราต้องการที่จะเติบโตไปข้างหน้า และวันนี้ Altitude กำลังจะออกหุ้นกู้หรือออกบอนด์นะครับ หุ้นกู้หรือบอนด์คืออะไรครับ
ครับก็คือเป็นตราสารหนี้นะครับที่ออกมานะครับระดมทุนนะครับเพื่อให้ธุรกิจเติบโต แต่กระบวนการออกเนี่ยมันต้องผ่านการตรวจสอบและ filing นะครับผมโดยหน่วยงานกำกับก็คือกลตนะครับว่าว่าแผนธุรกิจ cash flow ต่างๆ มีความพร้อมที่จะออกหุ้นกู้ในปริมาณนี้และชำระคืนได้ ซึ่งหุ้นกู้นี้นักลงทุนก็จะได้ผลตอบแทนไป แต่ว่าหุ้นกู้มีหลายประเภทครับนะครับหนึ่งในในหุ้นกู้ที่ Altitude ออกตอนนี้ก็เป็นหุ้นกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งหุ้นกู้ส่วนใหญ่ที่ออกตอนนี้เป็นหุ้นกู้ที่ไม่มีประกัน
มันแตกต่างกันยังไง
หุ้นกู้ ที่ไม่มีประกัน ก็คือกู้อ่ะต้องยืมนะครับขอขอยืมเงินมาไม่มีประกัน เชื่อฉัน เชื่อเครดิตฉันครับกับหุ้นกู้ที่มีค้ำประกันคือขอกู้เงินและเอาสินทรัพย์ไปประกันด้วยนะครับอย่างเราเอาที่ดินเกือบจะติดคูเมืองเชียงใหม่ไปประกันด้วย
คือหุ้นกู้ของ Altitude มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ใช่ครับ
มีอะไรค้ำประกันบ้าง
เป็นที่ดินที่เกือบจะติดคูเมืองเชียงใหม่ เราซื้อมา สิบหก ไร่เป็นของ Altitude แล้วเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในที่ว่างอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เราแบ่งส่วนหนึ่งของที่ดินนั้นไปค้ำประกันครับ
แล้วต้องถามครับ ในแง่ธุรกิจเนี่ยทำไมถึงต้องระดมทุนฮะ
ผมคิดว่าเรา prepare for the worst นะครับผม แล้วก็แล้วก็สามารถจะเอาทุนนี้ไปเพิ่มความสามารถแข่งขันด้วยครับทุกโครงการของเราเนี่ยมี Project Finance คือมีแบงก์สนับสนุนอยู่แล้ว มี เจ วี Partner อยู่ทุกโครงการแล้วนะครับผม สิ่งหนึ่งที่เรามองตอนนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะแข่งขันสู้กับแบรนด์ระดับ top five ได้เนี่ยมันจะต้อง เพิ่มความสามารถในการพัฒนาก่อสร้างโครงการเนี่ยให้มันเป็นเฟสที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
Altitude มีใครมาร่วมทุนแล้วบ้าง
เรามีกองทุนจากญี่ปุ่นนะครับบริษัทมหาชนจากมาเลเซีย แล้วก็กำลังจะมีบริษัทมหาชนจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งรายนะครับผมมี private equity ที่เป็นเจ้าของบริษัทมหาชนในเมืองไทยร่วมกับเราอีกหลายท่านนะครับผมก็ทุกคนก็มองว่าต้องการเอาเงินไปต่อเงินนะครับผมอย่างน้อยต้องชนะเงินเฟ้อขึ้นไปนะครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดคือเงินต้นต้องไม่หาย
ครับ
นี่การลงทุนในอสังหา มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันมันเป็น asset back นะครับผมมันมีแต่เพิ่มค่าขึ้นไปแต่เพิ่มค่าได้มากน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าส่วนเงินลงทุนเนี่ยเบสมันไม่ไม่หายไปไหนแน่นะครับผม
ครับ ต้องเรียนถามมูลค่าโครงการหมื่นกว่าล้านเนี่ย แล้วของ Altitude เองเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ฮะ
โอเคเห็นภาพชัดครับ เวลาเราดูงบการเงินดูที่ book value
ครับ
book value ของ Altitude กลางปีในงบกลางปีที่ออกโดย พี ดับเบิลยู ซี
ครับ
เรามีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งถ้าเกิดส่วนของเรา หกพันห้าร้อย ล้านเนี่ยต้องใช้เงินส่วนทุนนะครับผมประมาณสักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ซึ่งเราก็มีอยู่ในกรอบนี้อยู่แล้วครับ คือใช้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
และในส่วนของทางแบงค์เท่าไหร่ครับ
แบงก์ก็จะมีการให้ ดี อี ratio อยู่แล้วครับประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าโดยเฉลี่ยนะครับส่วนทุนหนึ่งแบงก์ให้อีก
ครับ
หนึ่งจุดห้า ที่เหลือก็จะเป็น cash in จากการโอนบ้านต่างๆ หมุนเวียนครับ
ครับ ออกบอลครั้งนี้เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน
ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท จะเอาเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนี้ไปทำอะไร แล้วอาจจะเกิดการบันทึกรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอเควัตถุประสงค์การใช้เงินเนี่ยมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกสำคัญที่สุดคือเอามาลงทุนในโครงการระหว่างพัฒนาที่ได้bank loan ที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ไปลงทุนเพิ่มเพื่อให้สามารถสร้างได้เร็วขึ้น มีโครงการบ้านพร้อมขายในเฟสที่ใหญ่ขึ้น สู้กับ Big Top Site ได้ อันที่ สอง คือว่าสำรองไว้สมมุติในกรณี worst case เกิดอะไรขึ้นในปีหน้า เราไม่ต้องมาขายของขาดทุน เราไม่ต้องชะลอโครงการหยุดอะไร เพราะเรามี reserve fund ส่วนสุดท้ายนะผมเราก็อาจจะไปใช้คืน bridge finance นะครับซึ่งไม่เยอะครับที่อยู่บนที่ดินที่มีอยู่แล้วนะครับผม
ย้ำอีกครั้งนะครับ การลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยงครับ แล้วผมก็เชื่อว่าบอลอันนี้น่าสนใจ ก็เลยมาคุยกับพี่เอส แต่ต้องถามคือเพื่อนๆถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยถูกกฎหมายหรือเปล่า Altitude ทำถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ผ่านกลตไหมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือการออกหุ้นกู้นะครับทุกตัวเนี่ยยังไงแล้วก็ต้องมีขั้นตอนนะครับผมผ่าน เอ เอฟ เอ รับรอง ผ่านการ filing โดยกลตนะครับผมแล้วตอนนี้กลตเข้มงวดมากๆนะครับผม
ครับ ในขณะที่บอกว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าตลาดหุ้นก็ลงอนาคตปีหน้าก็ไม่รู้ว่าอโนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ ครับ
การซื้อหุ้นกู้ Altitude ครั้งนี้น่าซื้อไหม
โลกวันนี้นะครับผมความไม่แน่นอนคือความแน่นอน การลงทุนทุกอย่างเนี่ยอะไรที่ว่าดีอาจจะไม่ดีก็ได้ นี่พูดแบบตรงไปตรงมานะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่จริงแท้แน่นอนที่สุด และไม่สูญหายไปไหนคือโลกครับคือโลกใบนี้ เพราะเราอยู่บนโลกโลกสูญสลายเราก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ
และอะไรที่ที่ผมหมายถึงมันก็คือ real estate ครับคือ real estate ครับมันจะคือที่ดินคืออสังหาใดก็ตาม ถ้ามัน back โดยอสังหาคุณก้อง ถามว่าหุ้นลงอสังหาก็ยังอยู่ หุ้นบางตัวจากเหลือแทบจะศูนย์บาทนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์ก็มีถูกต้องไหมครับ แล้วหลาย ๆ เรื่องที่มันเกิดขึ้นบางทีมันไม่ได้เป็นปัจจัยจากผู้ประกอบการ มันอาจจะเป็นเงินทุนต่างประเทศไหลกลับปัญหาเศรษฐกิจสงครามโลกอะไรก็แต่นะครับผม แต่ว่าเรามองว่าถ้ามี real estate back อยู่แล้วเนี่ยนอนหลับได้ว่าเงินต้นไม่หายไปไหน
ลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งตอนนี้คาดเดายากจริงๆกับลงทุนในหุ้นกู้ที่มี
โอเค
asset back อย่าง Altitude เนี่ยต่างกันยังไง
ผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ตลาดหุ้นไม่ถึง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย market cap ลดไป ห้าแสนล้านถามว่าพร้อมเข้าซื้อไหมที่ผมได้ยินมาจากพี่หลายคนเขาบอกว่าเออมันอาจจะไปถึงกลางปีหน้านะ แต่ไม่มีใครรู้หรอก ถ้ารู้ก็รวยหมดแล้วถูกต้องไหมครับเออมันก็อาจจะเป็น timing ที่อาจจะต้องพินิจให้ดีนะครับผมเงินกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หุ้นกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยในมุมมองส่วนตัวผมนะ ผมว่าดี ผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะผมแล้วที่มากกว่านั้น
ครับ
แต่คนที่บางคนบอกว่าเฮ้ยอยากได้ดอกเบี้ย อยากได้เงินคืน ไม่อยากได้อสังหาหุ้นกู้คือทางเลือก เพราะหุ้นกู้เขามีตัวแทนผู้ถือหุ้น มีผู้จดจำนองอย่างเราเนี่ยเป็น ซี เอ็ม บี เป็นธนาคารผู้ ผู้ผู้จดทะเบียนมีตัวแทนผู้ถือหุ้นที่เขาจัดการเอาที่ดินสมมติ worst case เลยเอาที่ดินที่มีเนี่ยไปขายเพราะเราออกที่สัดส่วน หนึ่งจุดสี่ เท่าคือที่ดินมากกว่าเงินกู้ดีไม่ดีอาจจะไม่ถึงเพราะถ้าเกิดขายหุ้นกู้ไม่ครบคุณก้องมันอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก เท่าก็เอาที่ดินเราไปขายได้เงินมาก็คืนนักลงทุนทั้งหมดไปโดยที่ไม่ต้องไปปวดหัวไม่ต้องไปฟ้องใครไม่ต้องอะไรมีคนจัดการให้หมดแล้วทุกอย่างที่ทำเนี่ยมัน filing โดยกลต
ครับ
ซึ่งผมบอกวันนี้ ทับมาก
สิ่งที่อยากจะถามคือว่าซื้อหุ้นกู้ Altitude ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อะไรต่อผู้ซื้อบ้างครับ
ผลตอบแทนเราอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจบางคนเล่นหุ้นมาอาจจะตอนนี้อาจจะได้ไม่ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับเลยจะติดลบไปครับหรือว่าถ้าเทียบกับหุ้นกู้ตัวอื่น เราก็มีเรทที่ค่อนข้างดีนะผม
ครับ
ที่สำคัญคือเดือนนี้เนี่ยออกหุ้นกู้ประมาณสิบเจ็ดตัวมีอยู่แค่สองตัวที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วก็เราก็เป็นเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันและถ้าเกิดว่าศึกษาข้อมูลลึกๆลงไปครับไม่ว่าจะเป็นขนาดรายได้ส่วน book value ของบริษัทที่ออกหุ้นกู้ต้องบอกว่าเราเป็นบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์แต่เมื่อเปรียบเทียบรายได้เปรียบเทียบสัดส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วเนี่ยเราใหญ่กว่าบริษัทในตลาดหลายๆตัวมากที่ออกหุ้นกู้ใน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 เดือนนี้
อันนี้คงต้องขออนุญาตถามครับพี่เอสครับ
ครับ
ปีที่แล้ว Altitude รายได้เท่าไหร่ครับ
พันสี่ร้อย กว่าล้าน
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ปีนี้เท่าไหร่ครับ
มากกว่าปีที่แล้วครับ
และปีหน้านะครับ
จะมากกว่าปีหกห้าสองเท่า
มากกว่าปี หกห้า สองเท่า อุ้ย ก็ต้อง สามพัน สี่พัน ล้านเนาะอ่ะต้องถาม
ประมาณ สามพันครับ
ต้องถาม ปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ย ขายไปกี่โครงการครับ
มีโครงการที่อยู่ระหว่างโอนเนาะและรับรู้รายได้อยู่สามโครงการ
สาม โครงการ
แต่เราทำอยู่สิบโครงการนะคุณก้องแต่ว่ามันมีโครงการที่เสร็จแล้วพร้อมโอนรับรู้รายได้อยู่สามโครงการ
ครับ ครับ สร้างรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ปีนี้ ปีนี้ โครงการกี่โครงการ
ปีนี้เนี่ยอยู่ระหว่างโอนเนี่ยในช่วงต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีอยู่สามแต่จะมีโครงการใหม่ที่จะพร้อมโอนเพิ่มขึ้นมาอีกสามโครงการเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมนี้
อ๋อ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ แต่เวลาถาม เวลาถามยอดขายแล้ว ต้องถาม งั้น ดี เรโช ครับ
หนึ่งจุดสาม เท่าเท่านั้นเอง
ในวงการนี้เขาเป็นยังไงฮะ
ก็จะอยู่กันประมาณหนึ่งปลายๆถึงสองต้นๆโดย
ครับ
average นะครับยกเว้นบริษัท top ห้าก็จะประมาณเท่าๆเรานะผมก็หนึ่งต้นๆนะครับ หนึ่งจุดสาม
ครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจ ดี เรโช นี่มีไว้ดูอะไรครับพี่
ก็มีไว้ดูว่าหนี้เยอะไหม
ครับ
นะผมก็เอาหนี้ตั้งหารด้วย equity นะสมมติว่าส่วนทุนเรา
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับเรามีหนี้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านตั้งนะครับหารด้วยมากกว่าส่วนส่วนของผู้ถือหุ้นยังไง วิธีคิดอย่างนี้ครับเราเนี่ยจะกู้เงินแบงค์ได้เนี่ยจะต้องมีอสังหาไป back เงินกู้ของเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นกู้โครงการหรือกู้โดยเอาอสังหา ไปค้ำถามว่าธนาคารน่ะจะให้เงินกู้มากกว่าหรือน้อยกว่ามูลค่าอสังหาคุณก้อง
น้อยกว่า
น้อยกว่าเยอะเลยครับคือถ้าอสังหาเราอยู่กับแบงค์เนี่ยสัดส่วนอสังหาที่วางกันได้เงินกู้มา
ครับ
ราวๆครึ่งเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
ของอสังหาที่มี นั่นหมายความว่า debt ที่เรามีทั้งหมดตอนนี้มีอสังหา back หลังจากอสังหา back แล้วเนี่ยถ้าไม่คิดอสังหานั้นเลยเนี่ยเรายังมี ส่วนทุนอยู่อีกต่างหาก พันสี่ร้อย กว่าล้าน
ครับ นี่ผมเข้าใจถูกไหมว่าเวลาเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยบริษัทที่อยู่ในตลาด หรือเวลาออกดูหุ้นกู้เนี่ยที่เวลาที่เขาออกบอร์ดมาเนี่ยนั่นหมายความว่าเสน่ห์ของธุรกิจ real estate หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือมี asset หรือที่ดินเอามา back
คือมันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ซิ่งนะคุณก้อง ถ้าทุกทำร้านอาหารขยายทีเดียวห้าสิบสาขาในหนึ่งปีหรือทำอะไรที่มันเติบโตเร็วมากสำหรับอสังหาแต่เป็นธุรกิจที่มีความผันผวนน้อยแล้วกัน
ครับ
ในโลกที่มันผันผวนเยอะพอแล้วเนี่ยผมว่าทางเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนที่ อยากจะนอนหลับสบายนะครับผมถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นนะครับผมในส่วนของเอ่อความผันผวน
อ่ะ ครับ อันนี้คือกรอบของประเทศไทย มองกรอบเข้าไปใหญ่ขึ้นในระดับภูมิภาคระดับอาเซียน
ครับ
ระดับเอเชียระดับโลก
ครับ
เสน่ห์ของธุรกิจอสังหาที่กำลังมองมาที่ประเทศไทยเป็นยังไงครับ
แต่ part ที่เป็นอสังหาเนี่ยไหลมาเมืองไทยเยอะครับไม่ว่าจะมาจากดูไบมาจากญี่ปุ่น หรือว่ามาจากฮ่องกงเองนะผมว่าตอนนี้เมืองจีนอาจจะไม่ดีนะมาที่เมืองไทยแล้วจริงเมืองไทยเนี่ยไซส์ของตลาดเนี่ยถ้าเทียบกับประเทศในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยเรายังเล็กมากนะแต่ว่าได้รับความสนใจ คือคนไทยมองอสังหาเมืองไทยอาจจะไม่ดีแต่ในมุมมองของสถาบันการลงทุนหรือบริษัทใหญ่ๆในโลกเนี่ยกลับมองว่าเฮ้ยถ้าต้องมาลงทุนในอาเซียนหรือเอเชียใต้เนี่ยเมืองไทยคือประเทศแรกๆที่น่าจะมาลงทุน
เออทำไมทำไมเขามองมาที่ประเทศไทยครับ
เอ่อผมว่ามีอยู่สามปัจจัยหลักหนึ่งคือระบบ finance เมืองไทยเนี่ย financial ระบบแบงก์เมืองไทยแข็งแรงสถาบันการเงินในเมืองไทยมีความแข็งแรงแล้วก็มีความโปร่งใสในการดำเนินกิจการอันที่สองเมืองไทยมันเป็น destination ที่น่าอยู่อ่ะผมเล่าให้ฟังวันนี้ในยุโรปอะดอกเบี้ยเขาเคยขึ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณก้องเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ในยุโรปคุณก้องเคยจ่ายดอกเบี้ยอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ย ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณก้องต้องทำยังไงกับถ้าคุณก้องเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เป็นเจ้าของห้างสินค้าหรือ retail ให้เช่า
ครับ
ดอกเบี้ยเราเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเท่าก็ต้องไปขึ้นค่าเช่าใช่ไหมพอขึ้นค่าเช่าเสร็จค่าร้านอาหารทุกอย่างที่เช่า
ฮะ
commercial อยู่แพงขึ้นอาหารขึ้นค่าครองชีพขึ้นทุกอย่างขึ้นแล้วคนยุโรปคิดว่าสัดส่วนของคนสูงอายุมากกว่าในเอเชียไหมในบ้านเรา
สูงกว่าเยอะกว่า
แล้วคนพวกนั้นนี่เขาได้เงินจากอะไรครับไม่ได้ทำงานแล้วก็ได้จากเงินจากกองทุนบำเหน็จบำนาญกองทุนบำเหน็จบำนาญผลตอบแทน ไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
บางอันต่ำลงด้วยแต่ค่าครองชีพมากขึ้นคุณคิดว่าคนที่อายุเยอะๆในยุโรปวันนี้หรือแม้กระทั่งในอเมริกาบางทีเนี่ยคิดว่าต้องไปอยู่ที่ไหนที่มันต้นทุนมันถูกลงใช่ไหม
ย้ายประเทศ
Cost of living ต่ำลงอาจจะมาอยู่ในครึ่งครึ่งปีเพื่อประหยัดเงินเมืองไทยก็คือ destination ซึ่งจริงเรามีกลุ่มนี้อยู่แล้วแต่ว่าสภาวะเศรษฐกิจนี้กลับเป็นโอกาสของประเทศเราที่จะที่จะ
ครับ
drive ให้สิ่งเหล่านี้เติบโตขึ้น
มุมมองเนี่ยมันดีไงในตลาดโลก คนเราเยอะไหมพลเมืองเราเยอะหรือเปล่า
พลเมืองเรากำลังดีแล้วกันนะครับ เจ็ดสิบ กว่าล้านคนครับไม่มากไม่น้อยไปตอนนี้อย่างอย่างสิงคโปร์เนี่ยคือว่าต้องบอกว่า
ครับ
property gain เขาสูงสุดนะเศรษฐีทุกคนก็ย้ายไปอยู่สิงคโปร์กันเยอะนะครับผมของมาเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม retirement หรือชนชั้นกลาง ผู้ประกอบการระดับกลางเนี่ยมาเมืองไทยเยอะมากบริบทของ การเดินทาง flight flight ประเทศไทยอ่ะจะบินไปประเทศไหนก็มีวันละหลายๆ flight นะครับมี flight ที่ดีมี infrastructure ความน่าอยู่ที่ดีโรงเรียนนานาชาติดีใช่ไหมครับลูกครอบครัวมาอยู่ได้นะโรงพยาบาลก็ดีการแพทย์เมืองไทยนี่นะครับ admire จากเรื่อง standard นะครับผมจากระดับภูมิภาคเอเชียเพราะฉะนั้นดีหมดแล้วก็ถูก
แต่ดีทั้งหมดแล้วประเทศไทยดีอ่ะขอย้อนมาถามอีกครั้งหนึ่ง หุ้นกู้บอนด์ Altitude ดีไหม
ครับ เป็นหุ้นกู้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมันมี back ที่เป็นอสังหา back อีกทีหนึ่งผมคิดว่ามันเป็น double double guarantee แล้วกันนะนอกความสามารถบริษัทแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของอสังหา back เนี่ยซึ่งวันนี้อย่างที่บอกครับหายากนะครับหุ้นกู้ที่มีอสังหา back เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่อยากจะลดความเสี่ยงนะครับผมในการลงทุนแล้วก็มองว่ายิว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันน่าสนใจ ก็เป็นหนึ่ง choice หนึ่งครับที่ควรจะพิจารณา
ครับเปิดขายเมื่อไหร่ครับ
เริ่มที่จะสามารถจองได้นะครับแต่ว่าจะเปิด ให้ให้ชำระหน่วยลงทุนในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ
ครั้งนี้เท่าไหร่นะ
ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบล้านบาทครับผลตอบแทนยังไงนะครับ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายทุกสามเดือนครับ
ครับอายุสัญญาเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งปีเก้าเดือนครับ
ครับและนี่คือเรื่องราวนะครับของการลงทุนนี่คือเรื่องราวของวงการอสังหาริมทรัพย์ไทยและคือเรื่องราวของหุ้นกู้สำหรับทุกๆคนนะฮะที่กำลังมองหาการลงทุนในวันที่ทุกๆอย่างเนี่ยมันลางเลือนมันคาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตลาดหุ้นนะครับก็หุ้นกู้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับต้องขอขอบคุณพี่เอสมากๆนะครับที่นั่งคุยและให้เรามาที่ Altitude Head Office ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณก้องเหมือนกันครับที่แวะมาเยี่ยมครับสวัสดีครับ